ปูใส่น้ำยานางเด้อจ้าเด้อ เอาหน่อไม้มาเผาแล้วก็เคี่ยน ต้มจ้าพี่น้อง นี่ก็คือ ใส่หลายเค็มหลายเด้ บ่แม่นใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายเค็มหลาย ก็โคเรโคระ นัวเลยวะ นัวเลยวะ ให้เข้ากัน ชิมดูอีกครั้ง จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ทำการก้อยนะจ๊ะ ใส่ข้าวคั่ว จะแม่นก้อยเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไป สอง เผ็ดเนาะ แล้วก็บีบมะนาว หน้าตาอร่อยแล้ว กินแต่มื้อคืนนี่ บ่เฮ็ดให้กินเนาะ เฮ็ดมื้อเดียวนี่ล่ะ แล้วก็ตามไปด้วยผักหอมซอยจ้า ให้เข้ากัน ชิมดูอีกครั้ง พริกป่น ใส่ เผ็ดเนาะ แล้วก็บีบมะนาว ใส่หลายเค็มหลายเด้ บ่แม่นใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายเค็มหลาย ก็โคเรโคช้อนหนึ่ง เป็นพริกที่เผ็ด ชูรสลงไป ชูรส บ่ใส่หลายเด้ ใส่ช้อนหนึ่งเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยผักหอมซอยจ้า พริกป่น ใส่ช้อนไปเลย พริกผง พริกป่น ใส่ผักหอมซอยลงไป โคเร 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 พริกป่น ใส่ปูใส่น้ำยานางเด้อจ้าเด้อ เอาหน่อไม้มาเผาแล้วก็เคี่ยน ต้มจ้าพี่น้อง นี่ก็คือ หน้าตา อร่อยแล้ว ขอชิมดูรสชาติ นัวเลยวะ นัวเลยวะ ใส่ผักหอมซอยลงไป โคเร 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 อร่อยนะคะ ก้อยหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ หน้าตา อร่อยแล้ว หน้าตา อร่อยแล้ว ขอชิมดูรสชาติ ให้ชิมความส้มมันกันเด้อพี่น้องเด้อ พอ พอ เอามะนาวใส่นำเด้อ มะนาวใส่ด้วย ใส่ได้ก็ส้มได้จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ให้เข้ากัน ชิมดูอีกครั้ง อาหารเช้ามื้อนี้จ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่ เอามะนาวใส่นำเด้อ มะนาวใส่ด้วย ใส่ได้ก็ส้มได้ เผ็ดเนาะ แล้วก็บีบมะนาว จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เมนูก้อยหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ ก้อยหน่อไม้ ช้อนหนึ่ง เป็นพริกที่เผ็ด ชูรสลงไป ชูรส บ่ใส่หลายเด้อ ใส่ช้อนหนึ่งเนาะ ใส่ไปหนึ่งช้อนเด้อ เมนูก้อยหน่อไม้ น้ำปลา นัวเลยวะ เอามะนาวใส่นำเด้อ มะนาวใส่ด้วย ใส่ได้ก็ส้มได้ แล้วก็ตามไปด้วยผักหอมซอยจ้า เผ็ดเนาะ แล้วก็บีบมะนาวช้อนหนึ่ง เป็นพริกที่เผ็ด ชูรสลงไป ชูรส บ่ใส่หลายเด้ ใส่ช้อนหนึ่งเนาะ ช้อนหนึ่ง เป็นพริกที่เผ็ด ชูรสลงไป ชูรส บ่ใส่หลายเด้ ใส่ช้อนหนึ่งเนาะ ช้อนหนึ่ง เป็นพริกที่เผ็ด ชูรสลงไป ชูรส บ่ใส่หลายเด้ ใส่ช้อนหนึ่งเนาะ ให้ชิมความส้มมันกันเด้อพี่น้องเด้อ พอ พอ พริกป่น ใส่หลายก็แซ่บหลาย ส้มหลาย คุณตาเพิ่นอยากเนาะ อยากกินก้อยหน่อไม้ ใส่ผักหอมซอยลงไป โคเร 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 อูใส่น้ำยานางเลยจ้าเด้อ เอาหน่อไม้มาเผาแล้วก็เคี่ยน ต้มจ้าพี่น้อง นี่ก็คือช้อนหนึ่ง เป็นพริกที่เผ็ด ชูรสลงไป ชูรส บ่ใส่หลายเด้ ใส่ช้อนหนึ่งเนาะ แล้วก็ตามไปด้วยผักหอมซอยจ้า ซอยไปเด้อ พริกผง พริกป่น ซอยไปเด้อ พริกผง พริกป่น ซอยไปเด้อ พริกผง พริกป่น ใส่หลายก็แซ่บหลาย ส้มหลาย คุณตาเพิ่นอยากเนาะ อยากกินก้อยหน่อไม้ จ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า พริกป่น ใส่ หน้าตาอร่อยแล้ว เผ็ดเนาะ แล้วก็บีบมะนาว ใส่ไปหนึ่งช้อนเลย แล้วก็หน่อไม้ น้ำปลา ให้เข้ากัน ชิมดูอีกครั้ง ใส่ผักหอมซอยลงไป โคเร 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 โคเร